การแผ่เมตตาก่อนนอน เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับคนที่นอนไม่หลับ การที่เราแผ่เมตตาก่อนนอนจะช่วยให้จิตใจของเราสงบมากยิ่งขึ้น ต่อไปนี้จะเป็นการสวดแผ่เมตตาให้แก่เจ้ากรรมนายเวร และแผ่เมตตาให้แก่ตัวเอง ทำจิตใจให้สงบ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สักสองสามครั้ง เพื่อให้จิตใจสงบ ปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านต่างๆ และจดจ่ออยู่กับลมหายใจ
หันธรรมยังเมตตาภรณังกโรมาเส อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโขโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปโสโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อานิโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตนังปริหารามิ จงเป็นผู้รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตาอัพยาปสาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนิคาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีท ทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตา สัพพะทุกขาปมุญจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตารัตสัมปติโตมวิคันสันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตา กัมมัสสกากัมมทายาทา กัมมโยนีกัมมพันธุ กัมมปฏิสาลานา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกาลิสันติกัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทา ภาวิสันติ จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไป